สวัสดีค่ะ วันนี้บิ่มมีแชมพูแล้วก็ conditioner มาแนะนำนะคะ แชมพูและ conditioner ชุดนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพเส้นผมเลย ถ้าผมยืดดัดทำสีมาแล้วผม แห้งเสีย ผมพันกัน ผมแตกปลาย ผมขาดความชุ่มชื้น ผมมีความชี้ฟู ก็สามารถใช้ได้และใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ แชมพูเซตนี้นะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แชมพูคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะฟองนุ่มนะคะ แล้วที่สำคัญสระแค่เพียงแค่สระแชมพูผมก็นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วตัว conditioner หรือทรีทเมนต์นะคะ นวดแล้วผมจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นนะคะ มีความอวบอิ่ม อารมณ์เหมือนเราทำฟิลเลอร์หน้าเลยนะคะสำหรับเซตนี้ แล้วที่สำคัญนะคะกลิ่นนะคะ แชมพูและ conditioner ชุดนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นโจมาโลนนะคะ กลิ่นหอมมากๆ หอมติดเส้นผมและหนังศีรษะเลยนะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาหนังศีรษะมีกลิ่นนะคะ หนังศีรษะมันเร็วก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้บิ่มแนะนำเลยนะคะ ผมท่านดัดก็ใช้ได้ ผมทำสีก็ใช้ได้ ผมยืดก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลยเป็นการบำรุงฟื้นฟูนะคะ เซตนี้นะคะ ราคาแชมพูอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ conditioner ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร ใช่ค่ะ มีการมองด้วย <laughs> นะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้าจัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ลดให้พี่ๆทุกท่านเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บิ่มรับประกันเลยนะคะ ว่าใช้ดีมากๆ ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจยินดีคืนเงินเลยนะคะ ท่านไหนสนใจที่จะอยากบำรุงฟื้นฟูดูแลเส้นผมนะคะ เซตนี้เลยบิ่มแนะนำนะคะ ใช้ดีมากๆ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ